ช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะ ล่าสุดกองทัพไทยค่ะยืนยันว่าพบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก 2 ทุ่นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ PMN2 ค่ะ สภาพใหม่ด้วยนะคะที่คาดว่ามีเจตนาที่จะลอบทำร้ายทหารไทยที่ลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกรณีที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็เกิดความสับสน เพราะว่ามีนักข่าวต่างประเทศนะคะ แปลข้อมูลคลาดเคลื่อนค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแก้ข่าวถูกต้องแล้วนะคะ ฝ่ายไทยยืนยันหลักฐานชัดเจนค่ะ ว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่จริง และเป็นการรุกล้ำอธิปไตยไทยอย่างชัดเจน ด้านกระทรวงการต่างประเทศเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับนานาชาติ พร้อมย้ำค่ะว่าประเทศไทยยังคงเดินหน้าให้ข้อมูลที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ ขณะเดียวกันคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนก็ลงพื้นที่จริงทั้งจุดที่มีการยิงกันข้ามแดน และพื้นที่ที่พบระเบิดเพื่อเก็บกู้ข้อมูลจากหลักฐานจริงทั้งหมดค่ะ ตอนนี้นะคะกองทัพไทยก็เดินหน้าที่จะกวาดล้างทุ่นระเบิดในทุกพื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยไทยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชน ก็ขอให้ประชาชนทุกท่านนะคะ รับสารอย่างรอบคอบแล้วก็ไม่แชร์ข้อมูลที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในช่วงสถานการณ์อ่อนไหวแบบนี้ค่ะ